รีวิวช็อกโกแลตดูไบราคาถูก อันนี้คือถูกมากนะทุกคน แค่ หกสิบ บาท แต่ว่าก็ก้อนจิ๋วแหละ แต่ว่าถ้าแบบเอามาชิมเพื่อความหายอยากช็อกโกแลตดูไบอะไรเงี้ย ก็ ก็คือได้อยู่นะ เขาก็จะมาเป็นแบบเล็กๆแบบนี้เลย แกะออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นน้องจิ๋วแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อืม อร่อยนะ อืม ไปตามมันได้ทุกคน